อู้เลย
โยให้สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ มาเล่นเกมยิงปืนกันนะครับผม วันนี้ก็มาเล่นกับน้อง
เว้ย
<coughs> เฮ้ย ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะฮะ เพิ่งอัดใหม่เซ็งๆเลยนะฮะ เพิ่งทำใหม่นะฮะเนี่ย ดูต่อนะ
ที่มัน
อ๋อ ก่อนนะครับลดเสียงนะฮะลดเสียงลดเสียง นะฮะดู อันนี้น้องชายผมก็เล่นนะฮะเมื่อกี้เล่นกัน
That's great.
มาฮะ เดี๋ยวเริ่มก่อนฮะ เดี๋ยวตาที่สองน้องชายผมเล่น
เดี๋ยวพักเสร็จเดี๋ยวก็ปอแล้ว
ใช่แล้ว บุกครับบุกบุก
ดูแผนที่อะ
อ๋อ
ไอ้บ้าอู้เลยนะจ๊ะ
เอาแล้วครับ แตกหนึ่งฮะ เอ็ดสองแตกสอง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง หายนะครับ อ๋อแปลว่าเพื่อน น้องอยู่แถวข้างนั่นแหละ
อู้แหละ
เอาแล้วอ้าวเจอแล้วเจอแล้ว เอาแล้วครับรอบชนะ นะครับจัดไปนะฮะคือ ต่อ
สลับก็ได้ที่เกมเดียวที่ แต่ไม่ใช่ไอ้เซิร์ฟที่มีการมาเปิด แต่ ให้ถือ ห้านะ
แตกแล้วครับ เห็นไหมครับ เปิดมาจากการแบบง่ายๆนะฮะ อันนี้เพิ่งมาอัดใหม่เราก็จะอัดแป๊บเดียวนะฮะผม เพิ่งเรียนรู้เพิ่งเรียนรู้
เดี๋ยวให้เล่นถึง 2 นาทีก็จะพอแล้ว
บุกนะฮะบุก ใช่ครับผม
เฮ้ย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 
เอาแล้วครับตายอ้าว
ตายตั้งนานแล้ว
ไม่นะรอบล้มเหลว อัดได้2 นาที
4 นาที 5 นาทีก็พอแล้ว
ใช่
คนไม่สนใจอะไรก็ผิดความรู้สึกคือตอนนี้เหรอเหมือนตายทั้ง
ตายไปแล้วครับหนึ่งคนเฮ้
ว่ารักมันทำให้
แต่
แตกแล้วแตกหนึ่ง
ถ้ารักมันทำให้หัวใจเสียใจมันก็
อีกสอง
อยู่ไหนอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้วนี่หนึ่งนี่หนึ่ง
เคี่ยวพี่กับค่อยมีพี่ซ้ำมากินไอ้ไก่ซ้ำกินตัวเดียวเคี้ยวพี่กินได้
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อีเบลนะสูตรเดี๋ยวหนังหลุมแล้วหนัง
อีกหนึ่งคน
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งนะ
สูตรเนี่ยอีเบลมันผสมแน่
สามแล้ว
ทำรอบเดียวไอ้ปากกระปอแล้ว
ไม่อะรอให้มันจบ
5 นาที
ใช่
วันอาทิตย์ชวนเบลกินหมูกระทะบ้านครูค่ะ
เจอแล้วหนึ่งคน
แตกแตก แตกสอง
เดี๋ยวปักเอาลง YouTube เลย
ใช่ เฮ้ยหลังเหรอ เอาละครับแตกฮะ
คุณชนะไปตั้งหลายรอบแล้วผมตายไปสองรอบแล้วยังไม่เห็นใครเลย
คุณเดี๋ยวอ้ายเขาเล่นกันเนอะ แคสให้อยู่
แล้วคุณมาเล่นที่ปักกู
กำลังแคสให้อยู่ บุกครับบุก
เฮ้ยผู้ต่อต้านเหลืออีกหนึ่งคนพี่ทำ เฮ้ยพี่สีส้มมันอยู่ตรงเนี้ยสีส้มมันอยู่ตรงเนี้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหนมันอยู่ไหน แล้วมันอยู่ไหนอะพี่
ต้องหาให้เจอนะเจอแล้วเจอแล้วนู่นนู่น
อยู่ขอบเขต อันนั้นพวกเรา
ปังปัง
นั่นพวกเราพี่ สีเขียว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไงนั่นไง เราเห็นแล้
yes
ว
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับพี่
เนาะ วิวนี้เราเพิ่งใหม่ขอได้คนติดตามสัก 2-3 คนเนาะเออ
ยังดีกว่า
ใช่
แต่ใครที่ชอบก็
ใช่เออ
สัก 100 คนนะมั้ง180ก็แล้วกันโอ้
เออ
มาแล้วครับเจอ
ฝากกดติดตามด้วยนะฮะผม เหนือเทพแล้วฮะ ไม่เป็นไรเนาะ
อันนี้ลวกอ่ะ
แล้วพี่อยู่ไหนแล้วตอนนี้
มันอยู่นี่เมื่อกี้เห็นอยู่
มีประโยชน์ก็ลวกเยอะเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ผมนะ
หายแล้วหายแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเฮ้ยโอ้โห
เหนือเทพเหนือเทพ
แกงเต้นหัวแกงเหมือนแกงถั่ว
เหลืออีกหนึ่งคนครับพี่ผมหาพี่ไม่เจอ
ใช่เลยหนึ่ง คน ดูคนป่านะ
และอีกคนอยู่ไหนอุ๊ยน่าเจอนะครับชนะ
แล้วครับ บอกแล้ว
อื้อหือ
จบแล้วเห็นไหมครับ ผมเก่งไหมเห็นไหม ตายแค่2-3รอบนะฮะผ่านมาเป็นหลายระยะ
งั้นสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
ใคร ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
บ๊ายบาย
ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีครับ
แล้วจะกดตรงไหนต่อ